ก็ครับผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาลองสุ่มกุ้งดูนะครับผู้ชมนะครับ ดูดิครับว่า กุ้งที่ผมเลี้ยงมา2 เดือนกว่าจะ3 เดือนนะครับผู้ชมว่า จะตัวใหญ่ไหมนะครับผู้ชมนะครับ แหก็ไม่ค่อยดีนะครับผู้ชมแหก็มีขาดนะครับผู้ชมนะครับ เป็นแหเก่านะครับผู้ชมนะครับ ก็ลองดูเนาะนะครับผู้ชม ก็ลองดูนะครับผู้ชมว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับว่าตัวโตไหมนะครับ ก็กุ้งกำต้องค่อยๆดึงนะครับผู้ชมนะครับก็ค่อยๆดึงครับ ก็เดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับผู้ชมเนี่ยนะครับ ดูกันนะครับ ตอนปลดเลยนะครับผู้ชมเนาะนะครับ ว่าผมจะได้กุ้งสักกี่ตัวนะครับ ก็คนเดียวก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับผู้ชมนะครับ อย่างนี้เลยกันเนาะจะได้มองเห็นนะครับ ก็ หนึ่งตัวเนี่ยครับผู้ชมนะครับ สองตัวนะครับ สาม สี่ ปูก็ติดเหมือนเดิมนะครับผู้ชม สี่ตัวห้าตัวหกตัว นะครับ เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะครับผู้ชม เดี๋ยวผมให้ผู้ชมดูนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับผู้ชมนะครับ ก็มี2 4 6 8 10 10ตัวพอดีนะครับผู้ชมให้เห็นเนาะนะครับ ปูก็มี3-4ตัวเหมือนกันนะครับผู้ชมเนี่ยนะครับผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะครับผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงเนาะครับ ก็ต่อเลยนะครับตรงนี้นะครับผู้ชมนะครับ ลองดูตรงนี้สักทีนะครับ ก็กล้องอาจจะไกลไปหน่อยนะครับผู้ชมนะครับ ขยับมาใกล้ๆเนาะ ให้เห็นนะครับผู้ชมผมหว่านลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผู้ชมนะครับ ก็จะค่อยๆดึงขึ้นมานะครับผู้ชมกำกามมันไม่เหมือนปลานะครับผู้ชมก็ บางทีเราดึงเร็วนี่จะ ลูกแหจะข้ามหัวเข้าไปนะครับผู้ชมนะครับ ก็มาถึงฝั่งแล้วนะครับผู้ชมนะครับ มาถึงฝั่งตรงนี้แล้วนะ ดูที่ผมจะได้กุ้งตรงนี้กี่ตัว ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ได้มา 4-5 ตัวนะครับผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดให้ดูนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็โตหมดแล้วนะครับผู้ชมนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ตัวโตหมดแล้วนะครับผู้ชม อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมเห็น เดี๋ยวผมล้างน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเขย่าน้ำให้เห็นนะครับผู้ชม นะครับ ผู้ชมดูนะครับ ก็ใหญ่ไปหมดแล้วนะครับผู้ชมนะครับ หนีบ มันจะหนีบมือนะครับผู้ชมนะครับ ให้ผู้ชมเห็นอย่างนี้เนาะนะครับ อ่ะ ชัดๆนะครับผู้ชม อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ตอนผมหว่านแหให้ดูนะครับผู้ชม แต่ขึ้นมาแล้วก็จะชัดอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ก็ตัวใหญ่ตัวโตหมดแล้วนะครับผู้ชมนะครับ ก็ขายได้แล้วนะครับผู้ชม แต่ว่าเวลามันยังเหลืออีกเดือนกว่าๆนะครับผู้ชมนะครับ ผมต้องให้เรือกินเจก่อนนะครับผู้ชมนะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับผู้ชม สวัสดีครับ